มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วสำหรับเกมจับผิดภาพดูสิ จะตรงปกไหม วันนี้ขอนำเสนอเมนูจากซานตาเฟ่กับเมนูใหม่ ซอสชีสเข้ม นี่นะคะมีหลายเมนูให้เลือกมากแถมราคาก็เป็นมิตรซะด้วย นี่ฟอร์มดูเมนูอื่นไปก่อน และเราก็ได้ชามะนาวมาก่อนแล้วนะคะหนึ่งเหยือก ระหว่างที่รอสเต็กที่เราสั่งไปนั้น เราก็ไม่มีอะไรจะทำนะคะ เลื่อนแก้วเล่นแล้วก็ ดูจากเหยือกไปเลยแล้วกัน <laughs> อุ๊ย มีคนใจดีลีนให้ด้วย และนี่นะคะสเต็กมาแล้วที่แม่สั่งก็คือสเต็กปลาดอลลี่ ชีสซี่ผักโขม ดูสิคะ ตรงปกมากๆเลย น่ากินสุดๆไปเลย
Wow.
ใครอยากมาตามก็มาได้เลยนะคะ ที่ซานตาเฟ่ทุกสาขา หน้าตาตรงปกมาชิมรสชาติกันบ้าง เป่านิดนึงนะคะร้อนงำ <laughs> อร่อยมากค่ะ รสชาติก็นัวมากเลยนะคะสำหรับคนชอบชีสจริงๆ ต่อด้วยมันบดค่ะอันนี้จะได้ความเค็มจากซอสนะคะ อร่อยค่ะ นี่กินไปจะหมดจานแล้วนะคะ สเต็กปลานุ่มอร่อยมาก คู่กับชีสก็สำหรับคนรักชีสเลยนะแม่ว่าจะชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบชีสนะคะ อาจจะจืดไปสักนิดนึง แต่สำหรับแม่ชอบนะคะ
Yes!
ใครที่สนใจมาได้เลยนะคะ เมนูนี้เดือนนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย